กันต่อค่ะตำรวจภูธรภาคแปดและตำรวจจังหวัดพังงาร่วมระดมกำลังกันกว่า หกสิบ นายค่ะล้อมรีสอร์ทและที่พักที่เกาะยาวอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงานะคะไปติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุสองคนที่ใช้ปืนสงคราม เอ็ม สิบหก ไล่ยิงคู่กรณีหลังจากมีเรื่องทะเลาะกันกับลูกชายหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุนะคะกรณีที่มีการขับขี่รถไปเฉี่ยวชนเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษภูธรภาคแปดและตำรวจชุดสืบสวนสถานีภูธรพังงาประมาณหกสิบนายค่ะเข้าปิดล้อมรีสอร์ทและบ้านพักบนเกาะยาวอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงาเพื่อตามจับนายพงษ์พีระพงษ์สวัสดีและนายธนงศักดิ์เจนนาวีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดพังงาคดีทำร้ายร่างกายบุกรุกเคหสถานและมีอาวุธปืนสงครามไว้ในครอบครองหลังจากผู้ต้องหาทั้งสองคนก่อคดีใช้ปืนสงครามยิงบ้านนายเกียรติภูมิเกบุตรบนเกาะยาวเมื่อหลายวันก่อนผลการตรวจค้นพื้นที่ต้องสงสัยของเจ้าหน้าที่ซึ่งคาดว่าผู้ก่อเหตุทั้งสองคนอาจจะใช้เป็นที่หลบซ่อนตัวอยู่บนเกาะ เจ้าหน้าที่ยังไม่พบตัวผู้ก่อเหตุแต่อย่างใด นายเกียรติภูมิผู้เสียหายให้ข้อมูลบอกว่าคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมามีลูกชายผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งบนเกาะยาวขี่รถจักรยานยนต์มาเฉี่ยวชน รถจักรยานยนต์ของตัวเองก็ว่ากล่าวตักเตือนในเรื่องของการขับขี่รถเพราะว่าคนที่เฉี่ยวชนเนี่ยอายุยังน้อยแต่ปรากฏว่าลูกชายของผู้มีอิทธิพลคนดังกล่าวไม่พอใจไปตามพ่อตัวเองมาแล้วก็มีปากเสียงในการชกต่อยแต่ฝ่ายคู่กรณีสู้ไม่ได้ค่ะก็เลยไปหยิบอาวุธสงคราม เอ็ม สิบหก มาจากบ้านพักมาไล่ยิงมีการยิงปืนข่มขู่ใส่บ้านพักด้วย พอแจ้งความกับตำรวจภูธรบนเกาะยาวตำรวจกลับยกมือไหว้คู่กรณีแล้วก็ไม่ยอมจับกุมดำเนินคดีนะคะทั้งๆที่มีอาวุธปืนสงครามอยู่ในมือ นายเกียรติภูมิก็เลยเดินทางไปร้องเพจดังที่กรุงเทพมหานครให้ช่วยเหลือเป็นที่มาของการระดมกำลังเข้าปิดล้อมบนเกาะยาวและออกหมายจับคู่กรณีค่ะ